สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูยุในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เรามาเรียนเรื่องจังหวะและตำแหน่งกับสิ่งแวดล้อมในงานทัศนศิลป์กันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้จะมีด้วยกันสองข้อ หนึ่ง บรรยายจังหวะและตำแหน่งกับสิ่งแวดล้อมในงานทัศนศิลป์ สอง สามารถวาดภาพแสดงให้เห็นจังหวะและตำแหน่งกับสิ่งแวดล้อมในงานทัศนศิลป์ได้ นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ เรามาดูจังหวะ หมายถึงการเว้นระยะ ความห่าง ชิด ใกล้ ไกล ของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ ตำแหน่ง หมายถึง ตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ จังหวะและตำแหน่งในทางทัศนศิลป์จะจำแนกออกได้สี่ประเภท ตามลักษณะการเกิดของจังหวะ คือ หนึ่ง จังหวะเหมือนกันหรือซ้ำกัน เป็นการจัดช่วงจังหวะให้มีลักษณะเหมือนกันหรือซ้ำกัน และไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งมีหน่วยตั้งแต่สองหน่วยขึ้นไป โดยมีบริเวณว่างคั่นอยู่ระหว่างรูปร่างหรือรูปทรงเหล่านั้น สอง จังหวะแบบสลับไปมา การจัดช่วงจังหวะของสิ่งที่มีลักษณะต่างกัน มาวางสลับกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดความน่าสนใจเพิ่มขึ้น สาม จังหวะเกิดจากการต่อเนื่องหรือไหลลื่น เป็นการจัดช่วงจังหวะให้มีต่อเนื่องหรือไหลลื่น เชื่อมโยงทำให้เกิดความรู้สึกเคลื่อนไหวของวัตถุ เช่นเดียวกับคลื่นในทะเล ที่เคลื่อนไหวไปอย่างสม่ำเสมอ ให้จังหวะต่อเนื่องกันของเส้น สี น้ำหนัก หรือเป็นจังหวะที่ไม่ขาดระยะ สี่ จังหวะแบบมีการลดหลั่น เป็นการจัดช่วงจังหวะของวัตถุที่เรียงจากเล็กไปใหญ่ หรือใหญ่ไปเล็ก จากสีอ่อนไปสีแก่ หรือจากผิวเรียบไปผิวหยาบ ทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องระยะ เป็นการสร้างสรรค์ระยะของจังหวะให้เปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย กิจกรรมวันนี้ให้นักเรียนวาดภาพโดยการจัดจังหวะและตำแหน่งที่นักเรียนสนใจมาหนึ่งหัวข้อ ระบายสีภาพให้สวยงามตามจินตนาการค่ะ ภาพวาดของนักเรียน นักเรียนต้องบอกได้ด้วยว่าเป็นการจัดจังหวะภาพในรูปแบบใดระหว่าง หนึ่งถึงสี่ เรามาสรุปบทเรียนวันนี้กันค่ะ เกี่ยวกับจังหวะและตำแหน่ง จังหวะจะหมายถึงการเว้นระยะความห่างชิดใกล้ไกลของสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ ตำแหน่งจะหมายถึงตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ แบ่งออกได้เป็นสี่ประเภทตามลักษณะการเกิดของจังหวะนั้นๆ หนึ่ง จังหวะเหมือนกันหรือซ้ำกัน รูปแบบเป็นรูปแบบเดียวกัน สอง จังหวะแบบสลับไปมา ใหญ่เล็กใหญ่เล็ก สาม จังหวะเกิดจากการต่อเนื่องหรือลื่นไหล เป็นแนวคลื่น ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว สี่ จังหวะแบบมีการลดหลั่น จากใหญ่ไปหาเล็ก หรือจากเล็กไปหาใหญ่ก็ได้ นักเรียนอย่าลืมทำกิจกรรมด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ